นครบุรี เมืองท้าวโกสีหราช เป็นเมืองปราทีนำพา ให้ศาสนารุ่งเรืองไกล แต่ศัตรูกรีธาทัพ ขนานับเข้าปรางใน ให้ศาสนารุ่งเรืองไกล แต่แพ้ภัยสงคราม
ตะลุงไตรลักษณ์นี้เป็นงานสร้างสรรค์ที่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับตำนานพระธาตุเมืองนครเพราะถือว่าเป็นการสร้างสรรค์มาแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการเล่าเรื่องราวผ่านตะลุงไตรลักษณ์ให้คนได้รู้จักเรื่องราวของการสร้างพระธาตุเมืองนครว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร
โอเอมชลา กับทนตากุมาร ต้องทนผ่านความอนาถ เพื่อสืบศาสนา เอ่ยเพื่อสืบศาสนา
คำว่าตะลุงไตรลักษณ์ก็คือหนังตะลุงที่มีอยู่3ลักษณะ ลักษณะที่เป็นหนังใหญ่ ลักษณะที่เป็นหนังตะลุง และก็ลักษณะของหนังตะลุงคนนะครับ มีความหมายไตรลักษณ์ก็คือมี3ลักษณะ
ฉันมีนามว่าเจ้าหญิงเหมชลา ข้างหลังทนทกุมารเป็นน้องชายของฉันค่ะ เราทั้งสองได้นำพระทันตธาตุหลบหนีภัยสงครามมาค่ะคุณ ในระหว่างการเดินทาง เรือสำเภาเกิดอับปาง มารู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว
แล้วขอโทษแล้วครับ พวกคุณทั้งสองคนนี้เดินทางไปไหน
ก็จะนำพระทันตธาตุไปไว้ที่เมืองลังกาค่ะคุณ แต่ฉันตัดสินใจแล้ว ในเมื่อเราเอาพระทันตธาตุไปเมืองลังกาไม่ได้ ฉันคิดว่าจะนำพระทันตธาตุมาฝังไว้ที่หาดทรายแก้วตรงนี้แหละ และจะสร้างสถูปเจดีย์เล็กๆ ไว้เป็นสัญลักษณ์
อันตาปนันผมนายเทงและนายนู่นุยผมสองคนนี่จะช่วยพวกคุณรวมกันสร้างสถูปเจดีย์กัน ไปไปไปจ้าปนันเทงไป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 
ขอบคุณมากนะคะ
ในการสร้างสรรค์ครั้งนี้ก็มีการกำหนดตัวละครออกมา โดยมีกลุ่มช่างแกะรูปหนังตะลุงในเมืองนครมีส่วนร่วมในการทำนะครับ ก็จะมีรูปตัวหนังตะลุงหลักๆก็คือ 1 รูปตัวพระธาตุเมืองนคร ซึ่งเป็นรูปหนังใหญ่ อันที่ 2 ก็คือรูปทนทกุมารกับเหมชลา ซึ่งเป็นตัวละครหลักในการนำพระทันตธาตุมาสู่หาดทรายแก้วของจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นที่ตั้งวัดพระมหาธาตุในปัจจุบัน และก็รูปของเรือสำเภานะครับ ซึ่งเป็นรูปหนังใหญ่ก็นำพระทันตธาตุทนทกุมารและเหมชลามายังหาดทรายแก้วนะครับผ่านเส้นทางนี้แล้วนอกจากนี้เราก็ยังพยายามที่จะเอาเรื่องของอัตลักษณ์ของตัวหนังตะลุงก็คือรูปตัวตลกนำมาใช้ในการผูกเรื่องเป็นตัวละครในการแสดงหนังตะลุงไตรลักษณ์ก็มีนายเท่งนายหนูนุ้ยเท่งกับหนูนุ้ยถือว่าเป็นตัวละครตัวตลกหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงทุกคนรู้จักนายเท่งเป็นคนจังหวัดสงขลาหนูนุ้ยเป็นคนจังหวัดสงขลาส่วนตัวละครที่เป็นตัวตลกของเมืองนครคือมีไอ้แก้วกับไอ้ยอดทองนะครับยอดทองนี้ก็เป็นตัวตลกที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนครก็คือนุ่งผ้ายกเมืองนครคาดเข็มขัด12 นักกษัตริย์มีอาชีพขายหมากพลูอยู่ที่ชุมทางรถไฟเขาชุมทอง ไอ้สีแก้วก็เป็นคนทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชและตัวเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือบังสะหม้อเหตุที่เอารูปหนังตะลุงที่เป็นมุสลิมเข้ามาก็ให้เห็นว่าเมืองนครเนี่ยเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีไอ้เจ๊กจ้องอีกตัวหนึ่งนะครับเจ๊กจ้องก็เป็นคนจีนก็คือตัวหนังตะลุงที่มาบูรณาการผ่านตะลุงไตรลักษณ์ให้เห็นว่าเมืองนครเราสามารถสร้างสรรค์งานหนังตะลุงไตรลักษณ์สร้างเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานพระธาตุเมืองนครและมีตัวละครที่เป็นพหุวัฒนธรรมมาร่วมอยู่ในการแสดงส่วนการแต่งกายของผู้เชิดก็นำเอาอัตลักษณ์ของท้องถิ่นก็คือผ้ายกเมืองนครมาออกแบบเพื่อเป็นชุดของผู้เชิดเพราะฉะนั้นหนังตะลุงไตรลักษณ์นี้ก็รวบรวมเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นหัตถกรรมท้องถิ่นของเมืองนครก็คือการทอผ้ายกเมืองนครและก็การแกะสลักรูปหนังตะลุงขับเคลื่อนด้วยศิลปะการแสดงซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของหุ่นก็คือหุ่นหนังตะลุงและหุ่นหนังใหญ่ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยด้วยครับ ผมในฐานะนักวิชาการนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญในการออกแบบตัวละครนะครับการทำงานนี้มันไม่สำเร็จได้ที่ผมเพียงคนเดียวนะครับเรามีช่างหัตถกรรมช่างแกะหนังตะลุงมานั่งพูดคุยกันในการออกแบบอันที่สองเรื่องของการแต่งกายก็ต้องอาศัยช่างท้องถิ่นนะครับก็เราก็มีเรื่องของการเอาลายผ้ายกเมืองนครมาประกอบในการสร้างชุดของนักแสดงและที่สำคัญการออกแบบท่ารำนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครมีเอกการจัดการวัฒนธรรมก็มีนักศึกษาเอกการจัดการวัฒนธรรมที่มีความสามารถในการเล่นดนตรีในการเป็นนายหนังตะลุงเป็นเพลงบอกและก็เป็นคน รำมโนรา ก็เอามานั่งพูดคุยกัน แล้วก็ตั้งโจทย์ว่าเราจะสร้างอัตลักษณ์ผ่านสื่อหนังตะลุงไตรลักษณ์นักศึกษาโดยเฉพาะน้องพีทนะครับ ก็เป็นเด็กที่รำมโนราได้เก่ง แล้วก็มีนักศึกษาที่เป็นนายหนังตะลุงนะครับ หนังไบหนังคุณากรนายหนังโจม ธนวัฒน์ไสแก้วก็มีความชำนาญการในการตัดต่อในการสร้างสรรค์ดนตรี ก็นำมาพูดมาคุยกัน ก็ในที่สุดก็แบ่งงานกันทำและก็มารวบรวมกันตกผลึกนะครับ เป็นสื่อนวัตกรรมเรื่องตะลุงไตรลักษณ์ให้กับสังคมครับ
ทาวังกุศาราชมาประกาศสงครามสงครามยามหนักหนา เพื่อหวังทำลายองค์ราชาทำลายศาสนาให้จา มา
หาพระธาตุให้เจอแล้วทำลาย ไม่ต้องการให้พุทธศาสนาเกิดขึ้นบนโลกนี้
นี่เถิดลูกอย่าพอถึงคราวมรณะเมืองต้องอาสัน ใส่ข้าวในกล้ามวยผมนั่นนี่และทันทาธาตุขององค์ศาสดา ให้เอมชาลากับน้องทนทากูมารจากสิ่งขานปรางใจไปเถิดนะ นี่เธอเกินควรจวนเวลาไปลังกานำเรื่องราวเล่าพระเจ้า ศัตรูต่างกลูข้าวปลาซาดคนพระธาตุดังขิด ดังขิดต้องปีด วัง
เฮ้ย พระทันตธาตุหายไปไหนวะพวกมึงหายเจอ
ข้าศึกลำเลียงคนข้าวเวียงวังส้มใจวังหยุดก้าวของ ครองธานี กล่าวถึงพี่น้องทั้งสองราเดินทางมาพลนิเวศเขตกรุงศรี ขึ้นเรือซ่อมเผาจรพรากจากธานีอ สองน้องพี่ลงนาวา ไปลังกากรุงไกล พอสองน้องพี่ลงนาวา ไปเมืองลังกากรุงไกล
สุดท้ายตะลุงไตรลักษณ์ผมคิดว่าหนึ่งจะเป็นประโยชน์ก็ในแง่ของสื่อสร้างสรรค์นะครับเล่าเรื่องตำนานพระธาตุเมืองนครเผยแพร่ให้คนได้รู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับพระธาตุเมืองนครซึ่งเรากำลังจะนำเสนอพระธาตุเมืองนครเป็นมรดกโลกอันที่สองเป็นสิ่งที่เห็นว่าการบูรณาการการเรียนการสอนงานวิจัยและก็นำมาสู่ภาคปฏิบัติทั้งอาจารย์ทั้งชุมชนและก็นักศึกษาก็จะได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ขึ้นมาท้ายที่สุดผมคิดว่าสำคัญมากก็คือ ตะลุงไตรลักษณ์นี้ก็จะเป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริม ให้คนรู้จักพระธาตุเมืองนครมากยิ่งขึ้นและนำเอาอัตลักษณ์ของท้องถิ่นมาบูรณาการเป็นตะลุงไตรลักษณ์